นี่นะคะ กระท่อมน้อยริมน้ำของเรา เป็นบ้านไม้ไผ่หลังเล็กๆ ปลูกไว้ริมน้ำค่ะ เอาไว้มาพักตอนที่เรามาอยู่บ้านสวนนะคะ พอได้หลบแดดหลบฝน ว่าหน่อยเอาคอมพิวเตอร์มาทำงานด้วย ทำงานออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้ค่ะ มีลูกสมุนมาเฝ้าหน้าบ้านด้วย ตอนนี้จะพาชมห้องนอนบ้านไม้ไผ่นะคะ ห้องนอนเล็กๆ ทำด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังเลย นี่นะคะ ข้างในเราก็กรุด้วยไม้ไผ่ด้วย แล้วก็ฝ้าเพดาน ก็ใช้ไม้ไผ่ทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ ไปซื้อที่เขาสรรสารสำเร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ มาทำเป็นฝ้าหลุม แล้วก็ใส่คิ้วใส่บัวเข้าไปก็สวยแล้วค่ะ แล้วก็เสาช่างเขาก็กรุด้วยไม้ไผ่นะคะ ทั้งสี่เสาเลย ห้องนี้มีหน้าต่างสองด้าน ด้านหนึ่งก็เปิดรับลมจากริมน้ำนะคะ ก็จะมีเปล แล้วก็สามารถมองทุ่งถั่วบราซิลของเราได้ค่ะ ริมน้ำด้านข้าง แล้วก็ด้านนี้ให้ชมด้านนี้นะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะหัวเตียง มีตู้หัวเตียง มีที่นอนนุ่มๆ ห้าฟุต มีเตียงหนึ่งเตียง นอนสบายๆค่ะ แล้วก็พื้นนะคะ เขาก็จะปูด้วยไม้ไผ่เหมือนกันเลย ไม้ไผ่ทั้งห้อง แล้วก็เราก็จะปูด้วยเสื่อกกค่ะ ไว้หน้าเตียงนอนนะคะ ก็โคมไฟนะคะ หน่อยก็ ประยุกต์ใช้ พอดีไอตัวโคมมันมันพังค่ะ หน่อยก็เลยใช้เป็นหมวกนะคะ เป็นหมวกสานๆ ใส่เป็นโคมไฟแทน ก็ใช้ได้อยู่นะคะ สวยอยู่ โคมไฟหมวกสานๆ เข้าเซตกันเลยค่ะ นะคะ ห้องนอนน้อยๆของเราเวลาเรามาอยู่บ้านสวน ก็จะได้พักในห้องนี้ แล้วก็เราก็จะมีระเบียงผูกเปลไว้ พักผ่อนริมน้ำ มีครัวเล็กๆ ไว้หนึ่งครัว ไว้พอได้ทำอาหารนะคะ ครัวแบบโอเพ่น มีทั้งเตาถ่านเตาแก๊ส ทำอาหารไปก็ชมสวนไปค่ะได้บรรยากาศดีนะคะ อากาศดีด้วย แล้วก็หน่อยก็จะมีสวนครัวเล็กๆไว้หลังบ้านหลังน้อยนี่ค่ะ ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระพงกะเพรานะคะ ไว้พอได้ใช้เวลาเราลงมาอยู่บ้านสวน ให้ชมรอบๆนะคะ ครัวแบบง่ายๆ เล็กๆค่ะ พื้นก็จะปูเป็นไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ด้านบนก็ห้อยหม้อแขวนเขียงอะไรกันไว้ แล้วก็มีห้องน้ำเล็กๆ ไว้หนึ่งห้องไว้พอได้อาบน้ำแล้วก็ปลดทุกข์ค่ะ เครื่องครัวก็มีครบนะคะ แล้วก็อันนี้ตู้กับข้าวไม้สักนะคะ เป็นตู้กับข้าวโบราณในสั่งหน่อยสั่งมาจากลำพูนค่ะ ไปไว้พอได้เก็บของไว้ได้ใส่กับคงกับข้าวนะคะ บรรยากาศย้อนยุคนิดนึงสมัยเราเด็กๆเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีโอ่งเอาไว้ใส่น้ำไว้กินด้วยค่ะ ก็เป็นของประดับอย่างหนึ่งแล้วก็สามารถเอาน้ำมาใส่โอ่งไว้ นะคะ มุมเล็กๆ ริมระเบียงริมน้ำของเรา ก็มีขันโตก ไว้ทานข้าวกัน แล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ที่เราทำใหม่ ออกสไตล์ loft นิดนึง เพราะว่าพอมีบ้านไม้ไผ่หลังเดียวนะคะ แดดมันส่อง พอเราทำพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้แดดก็ไม่ส่อง แล้วก็เราสามารถใช้ลานอเนกประสงค์ตรงนี้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ จะนั่งกินข้าวปาตรงปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรอื่นๆได้หมดเลย แล้วนี้เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาย่างบาร์บีคิวกันนะคะ เตรียมเตาเตรียมอะไรไว้รอเรียบร้อยเลย มีทั้งถ่าน เย็นๆญาติพี่น้องที่อยู่แถวๆนี้ก็จะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ แล้วก็เราก็จะมีระเบียงนะคะ แล้วก็มีท่าน้ำเอาไว้ลงท่าน้ำไปลงเรือนะคะ แล้วก็มีระเบียงกว้างๆเอาไว้นั่งเล่น ช่วงกลางวันก็จะร้อนๆนิดนึง แต่ว่าตอนเช้าๆอากาศจะดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะเอาไว้นอนดูดาวกัน แล้วก็เอาไว้ชมสวนค่ะ บริเวณนี้มันก็จะเป็นประมาณ center ของสวนนะคะ อยู่กลางๆของสวน เราก็สามารถมองไปได้รอบทิศเลย นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทุ่งถั่วบราซิลที่พี่กิตเขามาหว่านไว้นะคะ เป็นพืชคลุมดิน ดอกเล็กๆสีเหลืองๆสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วยคลุมดินนะคะ ไม่ให้วัชพืชอื่นขึ้น บ้านหลังน้อยของเราอยู่ติดริมน้ำเลยนะคะ ยื่นลงไปในน้ำนิดนึง แล้วก็ปลูกติดกับต้น ต้นนี้รู้สึกจะเป็นต้นหว้าค่ะ อิงแอบกับธรรมชาติเลยนะคะ อยู่ริมน้ำแล้วก็ติดกับต้นหว้าเลย แดดร้อน ริมน้ำของเรา ตอนกลางคืนมานอนดูดาวตรงนี้ ได้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชมสวน มาก็จะมาพักที่บ้านไม้ไผ่หรือไม่ก็จะไปนอนที่บ้านพ่อนะคะ ไปนอนที่บ้านปู่ก็จะสบายหน่อย ห่างจากที่นี่ไปไม่ไกลค่ะ ประมาณแค่ไม่ถึงกิโลนะคะ นี่ถ้าบ้านไม้ไผ่ถ้าเราพาเด็กๆมาเราก็จะพากันมานอนที่นี่ ให้เด็กๆได้ซึมซับกับธรรมชาติ แล้วก็วิถีบ้านสวนนะคะ